สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำสถานที่พัก และก็มีมุมถ่ายรูปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ของเมืองพัทยาก็คือ Ambassader City จอมเทียนพัทยาครับ อยู่ชายหาดจอมเทียนนะครับ ก็อยู่เลยพัทยาไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ไกลมาก มีหาดส่วนตัวด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามพิกัดที่ผมให้ไปเลยครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในส่วนของชายทะเล แล้วก็มีโซนที่เป็นสระว่ายน้ำของทาง Ambassader City เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ตึกด้านหลังก็เป็นที่พักนะครับ ที่พักจะมีหลายตึกด้วยกัน จะมีทั้งตึกสูงแล้วก็ตึกที่เราเห็นในภาพ อันนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำก็จะเป็นสระน้ำวนนะครับ ผมว่าเป็นที่ชื่นชอบสำหรับเด็กๆนะครับ กับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกนะครับ มาด้วยกันแล้วก็มาเล่นน้ำอันนี้จะเป็นน้ำจืดนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากไปเล่นเขาก็มีหาดส่วนตัวที่เป็นชายทะเลจริงๆ ไปเล่นน้ำทะเลก็ได้นะครับ โซนนี้ในภาพก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะครับ ก็จะมีโต๊ะหมากรุกหมากฮอตก็เล่นได้นะครับ โต๊ะพูลหรือว่าตู้โก ลองเล่นกัน ตรงนี้ก็ถือว่ามันก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะครับ อย่างช่วงกลางวันกลางวันเนี่ยเราคงไม่ค่อยอยากไปเล่นน้ำแดดร้อนๆก็มาเล่นในที่นี่ก็ได้นะครับบนโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล่นกระดานหมากฮอตหรือว่าหมากรุกนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะพูลโต๊ะสนุกไว้ให้บริการ หรือจะมานั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆมองดูบรรยากาศก็เพลิดเพลินดีครับนะครับ ในภาพก็จะเป็นตึกสูงนะครับ อันนี้เป็นตึกสูงที่เป็น tower ใหญ่สุดของ Ambassader ละห้องจำนวนห้องเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ยังไงมีที่ว่างให้ทุกท่านได้จองพักผ่อนสุดสัปดาห์แน่นอนครับจำนวนห้องก็เยอะมากนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ มีพี่หมีตัวใหญ่เป็นหวายถักสีดำนะครับเขาตกแต่งสถานที่ได้สวยครับนะครับ ถ้าเพลิดเพลินกับการว่ายน้ำแล้วอะไรแล้ว เราก็มาหามุมถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนลานน้ำพุนะครับ มีพี่หมีหวายถักสีดำอยู่ด้านหลัง ถือว่าสวยงามครับ เขาเข้าใจออกแบบสถานที่ให้คนที่ชอบทั้งกิจกรรมเล่นน้ำทั้งชอบถ่ายรูป ทั้งในส่วนที่พักที่มีจำนวนห้องเยอะแยะนะครับ ไว้ให้บริการทุกท่านอยู่แล้วครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นริมชายหาดนะครับ เป็นหาดส่วนตัวครับของที่นี่เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกตึกหนึ่งนะครับ จะเตี้ยกว่าตึก tower เมื่อกี้นี้ อันนี้จะเป็นช่วงบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ก็เราก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกที่นี่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีลานสนามหญ้ากว้างๆ ใครที่มีเด็กเล็กให้มาวิ่งเล่นตรงนี้ก็สบายครับ ผมถือว่าเป็นสถานที่พักที่ค่อนข้างเหมาะนะครับ กับไลฟ์สไตล์ของคนที่มากันเป็นครอบครัว หรือมากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ ถ้าใครอยากจะมานั่งทานตอนเย็นนะครับ เป็น outdoor นะครับ ไม่ได้ทานในห้องอาหารของโรงแรม ก็ถือว่าเหมาะครับ นะครับผมเอาภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูกันนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของอาคารที่เป็นโต๊ะพูลอาคารที่มีเครื่องเล่น นะครับถ่ายออกไปก็ก็จะเห็น ต้นมะพร้าวชายทะเลนะครับ ยังไงก็แนะนำเพื่อนๆนะครับแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมได้ ไม่ได้พักที่นี่ก็อาจจะแวะเข้ามาดูสถานที่ก่อนก็ได้ครับ แล้วใกล้ๆกันฝั่งตรงข้ามก็จะมีมิโมซานะครับก็จะเป็นที่พัก อ่าไม่ใช่ที่พักครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ ที่เป็นเหมือนกลุ่มอาคารร้านค้าร้านอาหารนะครับ ก็ถือว่าเหมาะครับกับสุดสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ไหนๆที่เพื่อนๆมากันเป็นครอบครัวนะครับก็แนะนำที่นี่ไว้ครับ Ambassader City จอมเทียนพัทยา ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับขับรถไม่เกินสองชั่วโมงคุณก็จะได้พักผ่อนกับ Ambassader City จอมเทียนครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม